ภารกิจวันนี้คืออะไรครับ
เสา
เอาไดโนเสาร์ไปทำไมครับ
คืนแม่
อ๋อ
ไหนไดโนเสาร์
นี่ในโชว์เพื่อนๆหน่อย
โอเค
นี่ไดโนเสาร์หลงมาใช่ไหม เรากำลังจะเอาไดโนเสาร์ไปคืนแม่ใช่ไหม ได้เลย ไปเจอกันครับ ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ ดินแดนไดโนเสาร์ เราจะพาเจ้าตัวเล็กนี้ มาหามามีเขา นี่เราอยู่ที่ดินแดนไดโนเสาร์เขาค้อนะคะ
ไป
เด็กไม่เสียผู้ใหญ่คนละเท่าไหร่ ไปเลย
ขอบคุณครับก่อน ไป
โอ้โห
อ่ะไปมาเสาไปดูที่ข้างในมีไดโนเสาร์ไหม
ใช่ดูดิไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากๆเลย
นี่โอ้ Amazing Dinosaur
ว้าว
แอคเขาค้อ
ที่เขาค้อนะคะเสาร์มานี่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 ไหนครับหน่อย
ใหญ่
ชื่ออะไรหรอ มันชื่อว่าเวโซ
จัด
ซิเรปเตอร์
เอเตอร์
แรปเตอร์นี่ กลัวไหมลูก เฮ้ย หนีแล้วหนีหนี หนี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  โอ้โห สวยมากๆเลยที่เนี่ย ต้องมานะ
อันนี้ดินแดนไดโนเสาร์เหรอเต็มเลย
อะไรลูก พี่ชาครับ พี่ชามาดูตัวนี้ครับ พี่ชา พี่ชาครับ
อันนี้คือ
เมกาโลซอรัส
โอ้ยพี่ชา พี่ชากลัวไหมลูก
เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ยิ่งใหญ่
โอ
อายุร้อยหกสิบหกล้านปีก่อน
้ ไหนครับ อูมันเหยียบงู
พบในอังกฤษฝรั่งเศส
อ๋อ พี่ชาลีเขาบอกว่ามันเหยียบงู มันจะกินงูเหรอลูก โอ้โห ดูดิหางกระดิกด้วย โอเค
เข้ามา
เหรอ
ขึ้นขึ้น
ตา ไอตัวนี้เหมือนในเลโก้ไหม
อ๋อกลืน ไหนไหนไหน อ่ะเร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยพี่ชานี่ตัวอะไร อุ้ยมันขยับได้ทุกตัวเลยอ่ะ ดูดิ
อันนี้คือคอริโทซอรัส ยักษ์ยักษ์
รักเหรอเขารักเขารัก
ด้วย
ไหน โอ้ตัวนี้ด้วย
จับนี่จับขา ชื่อสยามโมไทลนัสอีสานแอนซิสเจอที่ จังหวัดขอนแก่นกาฬสินธุ์สกลอุดรโคราช
ไป
อันนี้อะไรอันนี้อะไรอุ้ยมันออกมา
อุ้ยพี่ชา
เช็คชวนโนซอรัสเจอที่จีนนะครับ แร่
พี่ชาดูตัวนี้นะ
พี่ชายตัวนี้ออกมาจากไข่
แล้วแล้วไดโนเสาร์ตามไดโนเสาร์มาแล้วแล้วแล้วหนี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 แล้วไดโนเสาร์มาไดโนเสาร์มาหนีหนีแอบแอบแอบไว้นะ ตัวอะไรลูก
มันอยู่ในคุกเหรอ
อันนี้โน
โอ
อนิโนเลสตัส
้ พี่ชาอะไรพี่ชา
ไปดูไป
เอาเหรอ
ไข่ไหมเนี่ยไข่
ไอ้ด้วย
มีไข่ด้วยเหรอ มีไข่กี่ฟองไหนบอกบอกเพื่อนๆดิมี
สี่สอง
อ่ะ
เออเออ
เออไป อุ้ยดูตัวนี้สิ ดูตัวนี้นะ ตัวนี้มันจะพ่นน้ำ เออดูนะอ้าพ่นน้ำพ่นน้ำ <laughs> ว้าวตัวมันใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
พี่ๆเดี๋ยวเราจะเอาลูกไดโนเสาร์ไปคืนแม่ไดโนเสาร์โอเคไหมไปไปเลยเนี่ยไปคืนแม่ไดโนเสาร์ไปเร็ว
ไปเลย
เอาไปวางไว้ตรงไหนดีวะวางไว้ตรงนี้นะ วางไว้ตรงปีกนะตรงนี้นะ มานี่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 ให้ลูกกับแม่เจอกันก่อน
อ่ะอ่ะ
โอเค
เราวางไว้ตรงนี้นะเราวางไว้ตรงนี้นะ เจอกับนกไดโนเสาร์นะ
อ่าให้มันอีกอันหนึ่ง
ที่ยังมีอยู่ในปัจจุบัน
อ่า
เขามีอาหารให้ด้วย ถ้วยละ สิบบาทนะครับนี่
บาท
เอา
จิกตูดมันสิอย่างงี้
อ่ะ อภิชาให้อาหารยังไป
เว้ยไปอีกไปอีก
เข้าไป
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไปเลย
เออเก่งเข้าไปอีกลูกเข้าไปอีก เร็วเร็วนั่นแหละ
อิ่มนะบอกเขาอิ่มบอกเขา
กล้วยทานานาเขาเรียกว่าอะไรนะลูก
วันนานานา
โอเคเอาไปเลยครับเดินทางต่อ
ไป
bye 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 แล้วนะสวยมากๆอุ้ย
เดี๋ยวเราไปเข้าไปเขาวงกตด้วย
อุ้ยอุ้ย ไดโนเสาร์กัดเหรอ
ไก่ฟ้า
ชมไก่ฟ้า meerkat marmoset คืออะไรไม่รู้ไปดูกัน นู่นน่ะ ไก่ฟ้า
น้องไม่อยู่ค่ะไปหาหมอ
โอ้โห meerkat ไม่อยู่เหรอไปหาหมอมีเขียนเปี้ยป้ายด้วยว่าน้องไม่อยู่ไปหาหมอนะคะ หุ้ ย เฮ้ย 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 พี่ชา พี่ชาเจออะไรลูก เฮ้ย
จับไหมอย่าจับดิเนี่ย เนี่ยเนี่ย
เฮ้ย กลัวไหม
ฮัลโหลพูดดิ เออ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนี่เห็นไหมเห็นไหมเออเห็นไหมนี่นี่นี่ เออเห็นไหมโอ้พี่เขาใจดีนะเดินสายใจดีนะ เนี่ยมาจับดูมาจับดู
กลัวกลัวกลัว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฮะ เฮ้ย
แอบเหรอแอบเหรอแอบเหรอ
มานี่มานี่พี่ชาลีเขากลัวพี่ชาลีเขากลัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วไง เฮ้ย
นี่ไงเขาไม่เห็นทำอะไรกับบ้านเลยนี่เห็นไหมรักกันรักกันรักกัน
เห็นไหม เห็นไหม ไม่ดิไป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  ไปดิไปไปหาพี่เขาไป ไปเร็วเร็ว
ให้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 พี่เขาเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
อ่ะเข้าไปด้วยกัน เห็นไหมนี่ไง นี่เหรอ
ให้ค่าขนมนะ เย
อิ่มอิ่ม้
อู้ ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไดโนเสาร์กิน
เออ ไปแล้วไปเอา bye bye ก่อนเดี๋ยวทั้งนั้น
อ่ะพี่ชาจับดิเขาไม่กัด
นี่ไง
ใจดีลูกใจดี
นี่ไงใจดี
<laughs> บายบายเหรอ
เอา bye bye งั้นไปงั้นไปงั้นไป
<laughs> อะไรนะ
ง่วนไหมข้างหน้า
<laughs> บายบาย ไดโนเสาร์มา ไดโนเสาร์มาหนีแล้วหนีพี่ชาหนี
แอบแอบแอบ
แอบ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 ไดโนเสาร์มาเหรอ
แอบอะไรแอบไดโนเสาร์เหรอ
เฮ้ย
คิดดู
กิง
ว้าวมีตัวนึงไปแล้วไปเร็วเร็ว
เฮ้ยกิงคองหนีหนีเร็ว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  อุ้ยคิงคองคิงคองคิงคองไหนคิงคองอุ้ยคิงคอง ไดโนเสาร์ไปแล้วลูก
มีคิงคองช่วยมีคิงคองช่วย
คิงคองช่วยน้องเหรอ คิงคองช่วยไว้ไดโนเสาร์ไปแล้ว
ว่าไงคอง อย่าพูดดิว่ายังไงคอง คอง คอง ฮัลโหลคอง สวัสดีคอง
อุ้ยอะไรลูก อะไร อะไรลูกนี่นี่แล้วลูก โอ้ตัวใหญ่มากๆเลย โอ้น่ากลัวนะเนี่ยเคลื่อนไหวได้ด้วย
เขาวงกตเนี่ย
เหรอ
ไป
ไปเลย
เขาวงกตกัน
เขาวงกตครับผม หนึ่งร้อยบาทนี่คุ้มมากๆเลยนะ เขาทำสวยมากๆครับผม โอ้ยน่ากลัวมากๆเลย
ระวังหัวลูกเจ็บนะเจ็บนะ
<laughs> ไดโนเสาร์กดตายเหรอกัดเหรอ
ไป
ก็
โอ้โห
ว้าว
ต้องมาต่อไปเดี๋ยวงงเดี๋ยวงง
อุ้ยมันคือ เขาวงกต
มันเป็นเขาวงกตแบบกระจก
อ๋อ
เหมือนใครมีน้องในกระจกเลยชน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 
เขานึกว่าทางไปใช่ปะ มาเร็วมาเร
เร็ว
็ว
โอ
เฮ้ยไดโน้เสาร์ระวังนะครับ
เร็ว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 โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางนี้ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ออกทางไหนวะออกทางไหนวะเดี๋ยวป้าเมย์หลงเว้ยเดี๋ยวป้าเมย์หลงนะ
อยู่ไหนอะอยู่ไหน
เอาละ เรามาเจอที่กว้างเรามาเจอที่กว้าง โอ้
โอ้พี่ชา
โอ้ ตัวอะไรวะ
ใช่ เวลามันอยู่ในไข่มันต้องมันหดตัวอย่างนี้มันอยู่ในท้องแบบนี้เนาะ
นี่พิชาตัวนกเนี่ย
ลูกมันเหรอครับ ลูกลูกไข่ลูกไดโนเสาร์อยู่ในไข่ใช่ไหม
ตาย
มันท้องอยู่ในท้องนี่ไงอยู่ในท้องเหมือนน้องอยู่ในท้องหมีหมีไง ใช่ไหม
ไปเร็วเราเจอทางออกแล้ว
เฮ้ยออกมาเจอ ลูกไดโนเสาร์ อ้าวป๊าป๊าโดนไดโนเสาร์กัด <laughs>
เอาด้วย ด้วย
โอ้ตัวอะไรอ่ะ มันกินอะไรอ่ะลูกมาดูสิ
ด้วย
หรอกินหอยเหรอ
หอย
ว้ายกินหอย อุ้ยพี่ชาลีอยู่ไหนอ่ะอุ้ยพี่ชาลีเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร พี่ชาลีเป็นอะไร
โซกัส
เสากัดเหรอเฮ้ย ตายอุ้ยช่วยยังไงโทรหาพยาบาลหน่อย <laughs> อุ้ยกลายเป็นซอมบี้ไปเลย อ้าว ร้องได้ด้วยเคลื่อนไหวได้ด้วย
ไปเดินไปเดิน
อ๋อมันคืออะไร
บินนกบิน
เทเปทารา
รัด
ฮะ
รัด
เหรอ
รัดไปเจอรัด
อืม
สวยไหมสวยไหม
ว้าว
โอ้ สวยมากๆเลย
โหสวยมากๆเลยอ่ะ
โอ้โห
โหดูดิ
นี่หันหน้าพี่ดูดิผมเรืองแสงได้นี่
ใช่ฮักพี่ชาเรืองแสงได้ พี่ชา
นี่เครื่องเรืองแสง
ไหนดูดินี่ดูหน่อย โอ้ ใส่เสื้อเรืองแสงมาเลย
ไปกันเลยนะ
โหไดโนเสาร์เรืองแสงสวยมาก ใครว่างนะต้องพาลูกๆมาเนาะ คุ้มมากๆเลย
ไปบ๊ายบาย ไป โอ้โห สวยมากๆเลยแบบนี้ถ่ายดีๆนะเนี่ย
ว้าวห
สวยไหมู สวยไหมลูก
สวยมาก
สวยมากๆเลย
ไดโนเสาร์
ว้าว เราออกมาแล้ว บ๊ายบาย
ว้าวดูตัวนี้ดิ สวย เนาะ ว้าว นะคะ บายบาย
อ่ะค่ะ ชื่อหน่อยค่ะที่ Amazing Dinosaur at เขาค้อ
อ่ะวันนี้เราจะกลับกันแล้วนะคะ
ไปกับ
<laughs> โอเค
ไม่กลับเหรออ่ะงั้นเดี๋ยวกดไลค์ก่อน
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ก่อน
กดไลค์กดแชร์ subscribe
บาย